หนูโดนพี่เลี้ยงเทเพราะ หนูยังไม่ได้เงินจากกองตอนนั้นแล้วหนูไม่มี หนูจ่ายไม่ได้เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับหนูเพราะหนูไม่เคยไปทำอะไรกับใคร
ทำเอาแฟนๆนางงามหลายคนเห็นใจไม่น้อยเลยล่ะค่ะ เมื่อสาวแองจี้ แองเจลีน่า สกายวอล์กเกอร์ มิสแกรนด์สุราษฎร์ธานีปี 2023 ออกมาร่ำไห้โฮกลางไลฟ์ถูกพี่เลี้ยงเทและลบกลุ่มด้อมของเธอออก โดยเธอค่ะได้ระบายความในใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งน้ำตาว่า ทุกคนคิดว่าหนูสวยรวย ไม่มีความพยายาม ความจริงแล้วเธอนั้นรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง จากเงินของพ่อที่เสียไป ซึ่งเธอนำมาใช้กับการประกวดจนเกือบหมดตัวแล้ว แล้วก็ยังถูกพี่เลี้ยงเทอีกหนำซ้ำยังไม่ได้เงินรางวัลจากกองประกวดอีกด้วย
รู้ว่าหนู สู้ขนาดไหนทุกคนคิดว่าหนูแบบรวยแล้วก็แบบสวยแล้วก็มาแบบไม่มีความพยายามเลย หนูก็แบบ ไม่ได้รวยหนูจ่ายทุกอย่างเองหนูมีเงินพ่อหนูเสีย แล้วหนูแค่มีแบบเงินตรงนั้น ที่แบบพ่อไว้ให้หนูแล้วหนูมาลง ใช้แบบใช้หมดในการประกวดแบบจนเกือบจะหมดตัวแล้ว แล้วทุกคนชอบแบบคิดว่าหนูไม่พยายามหนูไม่ทำอะไรหนูแบบ แค่มาแบบ คิดว่าจะได้เลยหนูไม่ได้แบบคิดแบบนั้นเลยหนูแบบพยายามจริงๆแล้วหนู โดนพี่เลี้ยงเทเพราะ หนูยังไม่ได้เงินจากกองตอนนั้นแล้วหนูไม่มี หนูจ่ายไม่ได้เพราะหนูไม่มีอะไรจริงๆแล้วหนูแบบ หนู
หรอ
ก็พยายามทุกวันหนูแบบพัฒนาตัวเองมากทุกวันทุกครั้งที่หนูเดิน หนูเชื่อว่าหนูแบบทำดีขึ้น แต่ว่าหนูไม่รู้ว่าทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับหนูเพราะหนูไม่เคยไปทำอะไรกับใคร
ทุกคนเรามาเป็นกำลังใจให้
ก่อนที่ต่อมากับท่านผู้ชมทางด้านของพี่เลี้ยงนางงามนะคะจับโพสต์เดือดโต้กลับนะคะใจความว่าคนไม่รู้หลังบ้านก็ไปพูดให้เราเสียหายแล้วเจอกันถ้าไพ่ใบนั้นหงายขึ้นมาทั้งยังมีอีกข้อความนะคะที่ว่าในนามแอดมินสร้างด้อมเราให้สิทธิ์น้องผู้ดูแลร่วมการลบสมาชิกตัวน้องแองจี้เป็นคนลบเองได้ทั้งหมดที่ผ่านมาเรานิ่งเงียบไม่ไปยุ่งอะไรกับด้อมอยู่แล้วปัจจุบันด้อมก็ยังอยู่ดีน้องทำเรื่องขึ้นมาเองกุเรื่องเองดราม่าเองนะครับตอนนี้กำลังคุยและปรึกษาหารือกับทีมสุราษฎร์ครับผม งานนี้ทำเอาทางด้านคุณแม่ของนางงามสาวแองจี้ทนไม่ไหวนะคะเข้าไปคอมเมนต์กลับทันทีค่ะว่าเอาของมาคืนน้องให้ครบก่อนดีกว่าค่ะต่างหูด้วยเครื่องสำอางด้วยใบเสร็จมีเก็บไว้ครบหมดนะคะ ด้านพี่เลี้ยงนางงามก็ตอบกลับเลยนะคะว่ากรณีนี้ไม่เกี่ยวกับพีดีและพี่เลี้ยงเก่ารวมถึงพี่เลี้ยงใหม่เลยนะครับเกี่ยวกับตัวน้องนางงามล้วนๆทางด้านของคุณแม่นะคะก็ตอบกลับไปว่าไม่เกี่ยวยังไงคะพูดมาค่ะด้านพี่เลี้ยงก็บอกว่ารับสายก่อนนะครับคุณแม่คุณแม่นะคะก็ได้ตอบไปอีกข้อความว่าเบิกทุกอย่างน้องจ่ายเองหมดพี่เลี้ยงไม่ต้องออกค่าอะไรเลยแถมได้เงินอีก 40% ทั้งๆที่เงินรางวัลน้องยังไม่ได้เลย จากเรื่องนี้เองท่านผู้ชมทำเอาชาวเน็ตนะคะแห่วิจารณ์กันสนั่นค่ะอย่างเช่นนี่ว่าพี่เลี้ยงหวานแบบ 1000% ขออยู่ข้างคุณแม่และแองจี้ว้าวพี่เลี้ยงคือเกินคนใดๆคือคุณแม่น้องปังมากสรุปพี่เลี้ยงหวาน ใครมีหลักฐานแน่นกว่าคนนั้นชนะค่ะแม่มีสิทธิ์ปกป้องลูกแม่สุดมาก นกอยู่ข้างคนชนะค่ะหวานมากอยู่ข้างคนชนะค่ะ ต่อมากันท่านผู้ชมหลังเกิดดราม่าไม่นานนะคะด้านพี่เลี้ยงนางงามค่ะก็ได้มีการลบโพสต์ออกไปแล้วนะคะและได้โพสต์จบดราม่าสั้นๆเอาไว้ว่าหลังบ้านคุยกับทีมกองสุราษฎร์และคุณแม่ของน้องเรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างเกิดจากการไม่ได้คุยกันแล้วเข้าใจผิดกันเคลียร์จบลงได้ด้วยดีเข้าใจกันทุกฝ่ายครับผม ก็เรียกได้ว่างานนี้จบดราม่าไปได้ด้วยดีค่ะท่านผู้ชมอย่างไรก็ตามนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องแองจี้แล้วก็ทุกๆคนด้วยนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ